อันนี้ปี62แล้วเดี๋ยวเรามาดูแนวทาง ซ่อมแอมเจ้าไฟอะไรอันนี้นะ
วิหารมัฏฐานบัว
VS 2500เนี่ยนะ
วิหารแห่งนี้ อยู่ริมถนนห่างจากสถูปที่ปรินิพพานประมาณ 500 เมตร
ก็ งานรับมาได้2 วัน
เรียกกันว่า
3 วันแล้วนะก็ยังไม่ได้วาง
มาถาบา
ถ่าย
หรือมาถาบา
นี่การแจ้งฟิวขาดสายฟิวควันออก
โมสิโลกิสระ
นะ
แปลว่า
เปิดมาข้าวก็เห็นเนี่ยดิบเดิบแตกอยู่นะ
พระตาย
ไม่อยู่ ก็
ภายในวิหาร ที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางภูมิสัมผัส
เดี๋ยวไป ถอด ก้อนนี้ออกมาซ่อมข้างนอก
สร้างด้วยสีดำสมัยปาละ
ก่อนนะเหมือนเดิม ภาพเต็มๆก็ประมาณนี้
เซอร์อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮม
นะ เดี๋ยวถอดออกมาก่อน
เมื่อมาที่นี่ครั้งแรกได้บันทึกไว้ว่า
สักแป๊บหนึ่งค่อยมาดูแนวทางต่อนะเดี๋ยวถอดก่อน
ขุดได้ใต้ต้นโพ เมื่อพุทธศักราช 2404
แขวนกาโนดครับจะสร้างธรรมจักรเป็นวิหารไว้ตรงนี้ครับ
อันนี้เราก็ถอดมาหมดแล้วนะอันนี้ดู ชุดดิฟเนี่ย
เดี๋ยวถ้าเรา
พังทั้งหมดเลยนะเนี่ยนี่ก็แตก
ไม่ได้ไปดูพิพิธภัณฑ์โยมเอี้ยงครับ
นะ
ถ้าจะเดินขึ้นไปตรงนั้น
อันนี้ก็แตก ไม่
ไม่ต้องเดินก็ได้ครับโยมครับ
ไดนี่ก็พังนะเอาพุทธที่วัดแล้วพัง
หินที่มองเห็นอยู่ตรงนี้ครับที่วางอยู่กับพื้นนะครับ
ทั้งหมด เฟสใจไฟนี่ก็พัง นะ
ที่ในพิพิธภัณฑ์เขียนว่าสร้างเมื่อพศ
ก็แจ้งงบซ่อมมาแล้วนี่ก็
1พร้อมกันนะครับตรงนี้ครับ
หลายบาทอยู่นะก็ต้องโละใหม่หมด
ปีที่พระเจ้าปรินิพพานเลยครับเนี่ย
เลยนะ ทั้ง
ครับครับที่แตกๆหักๆนั่นนะครับ
ชุด เอาพุทธนะ
ที่เป็นหินอันนี้เป็นอิฐใหม่ครับผมใช่ครับตรงนี้เป็นอิฐใหม่แต่หินเก่าของเดิมนั้นจะอยู่วางเรียงอยู่ข้างบนนะครับ
เฟสจ่ายไฟ ที่ไฟเลี้ยงเอาพุทธ step ที่2นะ ดิฟได้อีกโละใหม่หมดนะ
ในพิพิธภัณฑ์เขียนว่า พศ1เลยครับ
ถ้า
พศที่ใช่ครับที่วางอยู่บนเนินนั่นแหละครับ
ลูกค้า สั่งซ่อมเราก็จะดูเป็นแนวทางกันต่อหรือถ้าไม่ได้สั่งซ่อมก็
ใช่ครับ ปี ที่เรานับพศกันนั่นแหละครับ
มันจะเห็นคลิปแค่นี้ไปปนอยู่กับคลิปงานซ่อมตัวอื่น
แสดงว่าตรงเนี้ย
นะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวรอดูยังไม่รู้ว่าจะตกลงอย่างไรนะ
2,551 ปีครับอายุของหินก้อนนี้ครับ ครับที่สร้างมาครับ
แล้วก็ เยอะพอสมควรนะเป็นของเยอะนะ
นิมนต์ครับนิมนต์นั่นแหละครับเสาอโศกครับ
อันนี้ทำไว้เท่านี้ก่อนแล้วค่อยว่ากัน อันนี้มาถึงท่อนที่ท่อนดิฟนะ ตอนนี้ปิ้นไม้เดี๋ยวแกะอะไรเสียออกก่อนแล้วก็ขูดปิ้นก่อนนะ พวกนี้ที่ได้แตกเดี๋ยวเปลี่ยนหมดเลยนะเป็นเบอร์551 5401เดี๋ยวเปลี่ยนไปก่อนนะตรงนี้เดี๋ยวค่อยวัด บริเวณนี้ ไปก่อนนะ เราเอาพุทที่ช็อตเฟสที่ช็อตสีที่แตกเนี่ยเดี๋ยวมาถอดเปลี่ยนทีหลัง เดี๋ยวไปทำตรงนี้ก่อนนะ เปลี่ยนของนะ เป็นอาที่ไม่ทำความสะอาดหลายปีนต่อหลายปีนก่อน เป็นดิฟก่อน สักครู่หนึ่ง ตอนนี้ก็ ถอดเศษที่เสียออกแล้วนะ
เมื่อเห็นพระมหาโพธิสัตว์ได้หันมาเสวยพระกยาหารก็เกิดความเบื่อหน่าย
เดี๋ยวถอดมาเท่านี้ก่อน เดี๋ยวต้องลองเทียท่อนพร้อมปกติเดี๋ยวต้องเปลี่ยนใหม่
ว่ามหาบุรุษนี้เป็นผู้มักเป็นผู้หน่ายความเพียรเวียนมาหาความมากๆแล้วจึงได้ละทิ้งพระองค์แล้วมาอยู่ที่นี่
ทั้งหมดนะ สองฝั่ง 4ตัว นะ อันนี้ R
เมื่อพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้แล้วเสวยวิมุตติสุขแล้วจึงพบพระองค์ก็เดินด้วยพระบาทเปล่า
ที่มันไหม้เนี่ย เดี๋ยวหามาเปลี่ยนก่อนนะดงดิฟก็ เตรียมไว้นี่แหละ
11 วัน
นะเราจะเปลี่ยน
เพื่อมาอยู่ที่นี่ มาเทศสอนที่นี่
เวิร์กนี้ให้หมดเลย นะ
ด้วยพระธรรมที่ชื่อว่าธรรมจักกัปปวัตนสูตร
สักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะ
ชี้ให้เห็นเรื่องทุกข์
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เรื่องสมุทัยมีทั้งสุขมีทั้งทุกข์คละเคล้ากันไปครับมีใครในโลกนี้ที่เกิดมาแล้ว
นะ อันนี้ก็ดิฟที่บอกว่า
สุขตลอดไม่เคยทุกข์เลยมีไหมโยม
มันแตกมาแล้วก็ กดออกเปลี่ยนเข้าไปใหม่นะ
ถ้าลอง
อะไรก็ใส่เป็นมาจุดวางตำแหน่งก่อน
บอกว่า ลานตรงนี้
ตอนนี้ก็ยังไม่จะหายขึ้นไหม้ไปนะ
เรียกว่าตะ สูเนี่ยไม่ใช่ตะสูธรรมดา
ก็เปลี่ยนของที่ไหม้ก่อนที่เหลือก็วัดดูคร่าวๆไปก่อน
เพราะว่า สัตว์จะไม่ขึ้นโต้พระพุทธเจ้า
นะ เดี๋ยวไปใส่ดิฟบัญชีเข้าไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกท่อนหนึ่งนะ ดูเข้าไปที่ก่อน อ่ะอันนี้ก็มาถึงท่อนนี้นะเดี๋ยวเราลองจ่ายไฟ เข้าไปก่อนนะ จ่ายไฟเข้าไปนะ ปึ๊บไฟออนไปแล้วตอนนี้ จากกาวนะจุดออกลำโพงก็ต้อง0 โวลต์อยู่อย่างที่บอกนะ อันนี้เดี๋ยวเราลองเสียงก่อนนะ เปิดเสียงให้ดู
หมู่หนอนและสัตว์ทั้งหลายมีประการเป็นอันมาก ตามลำไส้น้อยลำไส้ใหญ่ ตามเส้นเอ็นทั่วไปในร่างกาย และเต็มไปด้วยเครื่องเน่าเหม็นมีอยู่ในร่างกาย
ลองวัดดูแล้วเข็มก็กระดิกขึ้นนะหมายความว่าให้เห็นว่า เสียงทำงานแล้วตอนนี้ มาดูชุดนี้แป๊บหนึ่งนะชุดไฟเนี่ยชุดที่สองเนี่ย มาทำตรงนี้ก่อนเพราะว่า เฟส ไอ้ที่ทานเตอร์เอาพุทช็อตพังปุ๊บก็พาเฟสพังแต่ไฟพังนี่ก็ คงจะลอยลามเข้ามายันไดนะชุดแต่ไฟชุดที่สองนะเดี๋ยวมาทำการแก้ไขนิดนึงนะ ค่อยๆดูไป เรื่อยๆนะเป็นแนวทางบ้าน มวยวัดนะให้ดูสำหรับคนชื่นชอบนะ ก็มีหลากหลายอย่างนะ นี่เหมือนพี่เชฟนี่ก็มีนี่มา ของฟรี นี่ลงไว้ให้ ตั้งแต่พฤศจิกา นะ แกบอกแกไม่เข้าใจ คลิปนี้ ลงไว้นานนี้แล้วนะคนที่ซ่อมได้ก็เยอะแยะนะแล้วแต่ความเข้าใจแต่ละคน นะ อ่ะไม่เป็นไร ก็แล้วแต่ นะของฟรี อ่ะไม่เป็นไร เรามาลุยชุดนี้กันต่อแป๊บนึงเดี๋ยวมาดูชุด ตรงนี้ก่อนจะถอดเฟสออกก่อนแล้วก็ เตรียมเจ้าแรงไฟตรงนี้ให้มันพร้อมก่อนนะ ในชุด ขับไฟ step ที่2นะสักครู่นึงอ่ะอันนี้เรามาดูแนวทางกันต่อนะ ก็คือ อันนี้ ปึ๊บ เราจะ วัดที่ขาเกตเนี่ยปกติมันจะต้องเห็นลุกขึ้นขึ้นปึ๊บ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 นะ
ผู้แสดงบ้างตามโอกาสอันควร วันหนึ่ง สหายทั้งสองพร้อมด้วยบริวารไปดูมหรสพด้วยกัน
ตอนนี้มันใส่ลำโพงอยู่ผมต้องปลดลำโพงออก ให้ได้เสียงเยอะแต่มันจะรบกวนนะขณะที่ขาเกตสองฝั่งต้องมีประมาณนี้นะ ลองเล่นกันดู นะ ค่อยเร่งกันดู มันจะต้องออกมาให้เราเห็น นะที่ขาตรงเนี้ยนะเป็นสี่เหลี่ยม ปิ๊บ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 เลยนะ เราค่อยใส่เฟสเข้าไปนะ จะเห็นก็มาแบบอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นแนวทางคร่าวๆนะ ก็มันจะออกจากขา7ของเจ้า311เนี่ย <coughs> นะ ก็เดี๋ยวผมจะใส่เฟสไปเลยละกันนะแล้วก็ไปลองในเครื่องนะ เดี๋ยวมาดูแนวทางกันต่อ เดี๋ยวมาดูรูปคลื่นกันหน่อยแป๊บหนึ่งนะที่ขา7นะ ออกมาแล้ว เดี๋ยวให้เห็นจอแป๊บหนึ่งไม่เห็นจอ นะผมจิ้มด้วยขา7ของ311นะ เนี่ยรูปคลื่นจะต้องแบบนี้ ทั้งสองตัว ฟังนะ ค่อยใส่เฟสเข้าไป นะ ประมาณนี้นะ เนี่ยมันที่ไม่ถนัดนะโอ้โห ถ่ายกับจอกล้องมันก็เล็กน้อยนะค่อยดูเป็นแนวทางไปวงจรก็หาเทียบ เอาใน Google ก็กันนะพอมีอยู่นะ ถ้าชอบศึกษาทฤษฎีวิชาการก็หาอ่านเอา ถามเยอะต่อไม่ได้ คู่หนึ่งนะเดี๋ยวจะไปใส่ในเครื่องก่อน เดี๋ยวมาดูกันต่อ นี่เป็น <coughs> ชุดเอาพุทที่ทำการตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว เป็นทั้ง เอาพุทนะ RE เปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะ ดิฟยกชุดหมด นะ เปิดปลั๊กแต่ไฟนะแต่ไฟ12เปลี่ยนให้แล้วนะเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวทำการจะไปใส่ในแท่นเครื่องนะเพราะอยู่นอนปกติแล้ว เดี๋ยวเคลียร์โต๊ะแป๊บหนึ่งนะ ส่วนก็ จะหาเยอะแยะมากมายนะ <laughs> ในที่ร่วงไปบ้างก็มีนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวว่าต่อนะแป๊บนึงสักครู่เดี๋ยวกวาดที่ก่อนแล้วเอา บอดี้มันขึ้นมานะเตรียมที่จะใส่เตรียมที่จะนั่น นะ แป๊บนึงกวาดพื้นที่ก่อนนะ คู่หนึ่งอันนี้ นะแล้วก็นำมาประกอบใส่ใน เครื่อง นะ เรียบร้อยแล้วนะ เอาไปแล้วเนี่ยผมลองต่อลำโพงแล้วลองเปิดดูดัง
ก็เพื่อยกย่องคุณความรู้ความสามารถ
นะ
ของพระพุทธสาวกรูปอื่นให้ปรากฏบ้างนั่นเอง
ตามปกติแล้วนะ ตอนนี้ ก่อนจ่ายงานแล้วก็วัด ไฟดูนะวัดไฟ ชุดจะมีแค่ชุดแรกนะอยู่นะ50 โวลต์แค่นั้นนะอย่าวัดพลาด ฝั่งโน้นก็จะไม่จิ้มเข้าไปนะเพราะว่า มองกล้องนะมองไม่ถนัดนะแต่ปกติก็ขอให้เป็นอย่างนี้นะ เวลาเร่งเยอะๆแล้วไฟก็ต้องสวิงสวิงอันนี้มันสวิงแน่นอนเพราะว่า <coughs> เราลอง ชุดนี้มาแล้วนะเรียบร้อยแล้วนี่ก็ ประกอบส่งงานได้เลยนะนี่ก็เป็น แนวทางการซ่อมแอมป์ตัวนี้บ้านๆนะแต่มวยวัดอาจจะเจอคลิปต่อไปนะนี่ก็เสร็จสิ้นเท่านี้ อ่ะอันนี้นะ เดี๋ยวเราลองให้ดูข้อสุดท้ายว่าประกอบเสร็จแล้วลองเสียงมันดังนะ
ถือมั่นจิตก็จะพ้นจากอาสวะกิเลสเป็นผู้รู้ว่าชาตินี้สิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว พระ
หนึ่งข้างเดี๋ยวลองอีกข้าง นะ
หลังจากที่ท่านได้อุปสมบท เมื่อพระมหาโมคคัลลานะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว
อันนี้มันดังอยู่ไม่เสียหายก็ไม่ได้เดี๋ยวเรามาลองอีกข้างไม่เสียหายอะไร
ให้สำเร็จด้วยดีเพราะท่านมีฤทธิ์มีอานุภาพยิ่งกว่าพระสาวกรูปอื่นๆจนได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดาแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้มีฤทธิ์
นี่ก็ เสร็จสิ้นการเดี๋ยวทำงานอื่นบ้างเพราะว่าคนเดียวทำไม่ทันมามากมายเหลือเกิน นะ แบ่งกันเจ้าละนิดเจ้าหน่อยนะ นี่ก็รอชำระเงินส่งกลับนะ แล้วก็ วิดีโอก่อนหน้านี้ก็ดูเป็นแนวทางนะสเต็ปการซ่อมก็ตามนี้แหละอีกอย่างก็ให้ลูกค้าดูด้วย นะว่าทำอะไรกับเครื่องไปบ้างเสียแบบไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าเราอยู่การโทรออนไลน์นะ นี้การนำไปใช้ก็ดูดอกอะไรดีให้มันชงช็อตเสียหายอยู่ นะ ก็คอยตรวจเพราะที่บ้านตัวผมเองก็ทำวงดนตรีอยู่นะ ก็คอยตรวจดูนะบางทีวอยเวอร์มันฟูอยู่นะมันเปิดดังมันฟูก็พาแอมช็อตได้นะ ไปเจอมาเยอะแยะนะ ก็ไม่อยากเกิดความเสียหายก็ค่อยดูความระมัดระวังนะ อ่ะ ไปเจอคลิปแนวทาง มวยวัดอันต่อไปนะอันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะ